สายแข็งแต่ละคน
อะไรวะ
ไอ้สัตว์มีนิ้วผูกเบ็ดด้วย
อะไรนะ
กับเหยื่อปลาเท้าหมึกสลิม อะไรเนี่ยไอ้ดอ โดนอะไรมา อ้าวไอ้ดอไอ้ดอ ตัวแรกของผมครับปลาดอมาแล้วครับอาจารย์ผม
เรียบร้อยเลยวันนั้นถือกล้องก็หลุดไปตัวนึง
กล้องหลุดใช่ไหม
ไม่ปลาหลุด
มาแล้วครับเก๋ามาแล้วไอ้เก๋าครับ อุ้ยเก๋าใหญ่อยู่เนี่ย
โอ้ยเก๋า
มาแล้วครับทุกคน นี่ สภาพแต่ละคนแบบ เนี่ยอย่างที่เขาบอกนะพี่ต่ายทะเลที่ราบเรียบไม่เคยสร้างกาลาสีเรือที่แข็งแกร่ง
ตรงนี้ก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไปแล้ว
ไปแล้วครับทุกคน ผมว่าต้องมี5
5 ขีด
5 โล โอ้ไม่ใช่ช่อนแน่นอน
โอ้นี่ครับ
6 โล
ใหญ่มาก
จะใส่ให้ เดินทางออกจากบ้าน2 ทุ่มเมียยิ้มด้วยโอ้ยวันนี้กูได้ดีแน่ เมียอารมณ์ดี จริงๆนะโอ้เมียมาส่งอะเมียอารมณ์ดีวันนี้ทริปนี้ต้องรวยแน่
อะไรขึ้นวะ ดูเกิดอะไรขึ้นวะ
ทริปนี้รวยแน่ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดระยองแล้วนะเรามาถึงที่พักกันแล้ว นี่ผมออกเดินทางจากบ้านมาประมาณ2 ทุ่ม นี่ตอนนี้4 ทุ่ม 26 นาทีเดินทางมาถึงรีสอร์ทแล้ว เอาของเข้าไปเก็บ นี่ บ้านพักเรา1 คืน นี่ นอนกัน3 คนนะครับ นี่ ห้องน้ำ ราคา550 บาทผมว่าโอเคนะ
One day later.
หมดยัง
โอ้ยนั่งได้สบาย
ไปโอ้โห อาวุธ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตี อะไรแล้ว
นั่งได้
ตี 4:50แล้วนะครับทุกคน ลุย
กินข้าวเนี่ยหรือไม่ทันแล้ว
อะไรนะ แบกอะไรวะไม่แบกแล้วเนี่ย โอ้ยกูไม่เชื่อหรอกคนอย่างมึงอะ ตุนเสบียงตุนเสบียงหน่อยตุนเสบียง นี่ครับ กันที่นี่เซเว่น M100 แรงใจไม่มีวันเปลี่ยน และคอฟฟี่ ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ยฮะ
สายแข็งแต่ละคน
อะไรวะ
ไอ้สัตว์มีบิ้วผูกเบ็ดด้วย
สวัสดีครับทุกคนเช้านี้ กับทีมงานผมนี่ จากมีทีมงาน6คนนะตอนนี้แม่งเหลือ4คน วันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดระยองนะ จากทริปแรกเราอยู่ที่จังหวัดไหนวะ ประจวบคีรีขันธ์ โดนไต่เทนะครับ อันนี้มาอยู่ที่ระยอง กับเรือไต่เก้าอะแล้วไปชมกันว่าทริปอินซีของผมจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เปล่า
จอง หวงหมดเลยเหี้ยได้หรอ
แต่เช้าพ่วงไปอีกแล้ว พ่วงยัดก่อนเลยพ่วงมา
ดาบแรกผม
สามทางใส่ด้วยนะ
กับเหยื่อปลาเท้า หมึกสลิม
หน้าตามันเป็นไงปลาเขา
อ๋อ
รอหมึกมาใช้เลยอ่ะ
ปลาเท้าหมึกสลิม
นี่ป่ะไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะ
ไม่หนักมือ
ฮะ
หนักมือไหม
ผมแข็งแรง แข็งแรงอยู่ไม้แรกอะ
แข็งแรงเข้าหินเยอะยากอยู่นะ
น้ำลึกเท่าไหร่30ไต่ใช่ไหมเห็นแล้ว
เฮ้ย
โอเครอสวยเลย
ไอ้เฮียไม่เกินเที่ยงว่ะไอ้สัส
มาเมื่อย ขนาด60ยังลงช้าเลย
ไม่เป็นไรมีมาสองคัน
ได้ปลาแล้วบอกผมด้วยนะ ขวาอย่างเดียวเหรอ
อะไรเนี่ยไอ้ดอ
ขวาอย่างเดียว
เอาซ้ายไม่ได้
ได้เหรอครับนู่นไปยืนท้ายเรือได้นะครับ
ปลา
กระดอ
ซ้ายพันกัน
ไม่มีผ่านไป
พันเหรอใช่
โดนอะไรมา
ฟังเดียวกันเลย
อ้าวไอ้ดอไอ้ดอ
รอ
ตัวแรกของผมครับปลาดอ กระดอกระดอ แหมเว้ย
เดี๋ยวหย่อนแล้วอีกไม้เก็บเลยครับเอาใหม่
เฮ้ย
ไอ้ดอ
อะไรวะ หมึกกินดีเว้ยหมึก ครับ
ไอ้ดอไอ้ดอ
ไว้คอนเทนต์เอาได้อีกทีก่อนดีกว่าค่อยเล่น เอาเป้าหมายหลักก่อน เรือดีทุกตัวแล้วเนี่ย มีส่วนเรืองแสงด้วย
เฮ้ยเฮียจูปากซีด เหนื่อยชิบหาย
เมื่อกี้คันใหญ่อันนี้ลดลงมาคันเล็กนะ <laughs> ลดขนาดแล้ว
แต่คันแม่งโหดดีว่ะชอบว่ะ ชอบท่อนมันตะเนงดิกระบองไอ้เหี้ย
โบนนี่กี่กรัมเนี่ยคันน่ะ
เอาขายของอะไร
08-2
คันไหนคันนี้เหรอ
08-2 ก็ประมาณ130 กรัม
PE
ความน้ำหนักคัน
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักคัน
น้ำหนักคัน
อ๋อน้ำหนักอ๋อ
130ได้ไหม
ประมาณ120 129 125ถ้าเอาไปเป็นนะประมาณนี้
หนักกว่าพวกแรปเตอร์นี่ น้ำไม่ค่อยไหล วิ่งแบบขี้เกียจขี้เกียจนะเหนื่อยเหนื่อยเปล่าอย่างเงี้ย
โอเค
มาแล้วครับอาจารย์ผม
เรียบร้อยเลยวันนั้นถือกล้องก็หลุดไปตัวหนึ่ง
กล้องหลุดใช่ไหม
ไม่ปลาหลุด
มาแล้วครับขาวมาแล้วไอ้เก๋าครับ
ใช่ป่ะ อุ้ยเก่าใหญ่อยู่
โอ้ยกได้เลยเนี่ย
โอ้ยเก๋า
ใหญ่อยู่
ยกเลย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 ไม่ต้องสับ
ว่ามันไม่วิ่ง
ใหญ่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 อยู่
เดี๋ยวก็มีคนเคาะแล้วทีเนี้ย
โอ้สุดยอด
หนึ่งจานไปดิ
โอ้ยปลาเก๋านะครับเก๋าเก๋าแท้เก๋าแท้
โอ้
แหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ว่าทำไมมันไม่วิ่งเลย
นี่ครับของอาจารย์ ใครวะ
อินซีมยังไม่ถึง
อ๋อ ของพี่เกลไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แก่นะเริ่มแก่เหี้ยลืมชื่อเพื่อนไปหมด นี่ครับปลาเก๋า
เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่เอามาทำไมมา
ไซส์
step นี้ซะล่ะ ทำไมเหยื่อไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ
ไม่ใช่นี่ผมลองไปสปินผมปั่นอย่างเดียวเลย
อ๋อลอง
อีไหนวะ
เย
สปินเหยื่อและเหยื่อเล็กเหมาะกับการเคาะมากเลย
้ได้เว้ยได้เหยื่อแปลกเว้ย
นี่60นะเนี่ย
ล่ะ
มันเป็นไทเท
ฮะอ๋อไทเท
เออ ตัวเล็กมากเลย
เออ
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวออกให้แป๊บนึง
สวยสวยสวย
โดนผมไหมโดนไหม
โอเคครับนี่ครับกับเหยื่อทางสเตนนะ60 กรัมมีใบหลิวข้างหลังด้วย ความจริงจะมาตกปลาช่อนนานะ
มีใบหลิวด้วยสุดยอดเลย
ให้ไปทางหัวเรือ หัวเรือแค่ตรงๆนะครับหัวเรือ ตรงๆหน้าเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ ไปเดี๋ยวนะ นี่ฝั่งนี้ เสียงนี่เสียงพี่นู่น เรือลอยสองร้อยแล้วไม่เหมือนเดิมเลยลมมาบ้างไม่มาบ้าง
ก็เหมือนน้ำลึกกว่าเดิมหน่อย
มาแล้วจ้า
โดนอีกแล้วอ้าวอันนี้ใช่แล้วอันนี้ใช่แล้ว
มาแล้วครับทุกคน
เอ เอาหลุดเรียบร้อยเบรกแข็งไหมวะ หลุดไปแล้ว
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเอามาดู
ขาดเหรอ ไม่ขาดใช่ไหม
เบาไหม
ไม่เบาอ่ะหนักอยู่ ปลาหลุดปลาหลุด โอ้ไอ้นี่
โอ้ยประมาณเลย
มันเล็กไปตัวเบ็ดท้ายนะเปลี่ยนหน่อย
ตัวเบ็ดท้ายเล็ก
แล้วไอ้เบ็ดข้างบนอ่ะเราต่อให้มันยาวมาประมาณกลางเหยื่อ
ติดไอ้นี่เหรอวะเนี่ย
ประเทศไทย
เรียบร้อย
ไม่มีเบ็ดใหญ่กว่านี้แล้ว
เอาหลุดละ เบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่มันเอ้ยเล็กไปหน่อย
นี่ครับทุกคน พี่ไต่เขาได้ปลาเยอะมา3 ชั่วโมงกว่าเนี่ย ยังไม่ขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวรอครบยอดก่อน
เออไอ้เหี้ยเขาเรือก็เมื่อยแล้วเจอปลาเกี่ยวข้างอีก
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้างหรือเปล่าเยอะมา3 ชั่วโมงนะ
เดี๋ยวรอครบยอดก่อน
หมุนแล้ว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 
หมดแล้วนะจะติดหัวติดปาก
ไหนอะ
หาใช้ไปไกลเลย โอ้ยมันเลยหมายแล้วนี่จะขึ้นก่อนแล้วกันค่อยตี
เดี๋ยวรอผมหาปลาหลง
เอาแล้วมา เกี่ยวปากเว้ยหมุนเกี่ยวปากเว้ย
เกี่ยวปากไงวะ
ใหญ่ใหญ่
หรือผมหมดแรงวะผมความเยอะ
เยอะมา3 ชั่วโมงกว่าแล้วอะ สุดยอดแล้ว
กินกันอยู่สองคนคนละสองตัว ถ้าแบ่งนี้ก็ครบทุกคนแล้ว
นี่ครับ นี่ พี่ก้าวนะครับไต่ก้าวระยองหวานเจี๊ยบ
เมื่อเช้าจบเข็มปีแล้วเมื่อเช้าอ่ะ เริ่มแล้วเริ่มขึ้นโต
นี่ครับมาแล้ว
เกี่ยวให้หน่อย
อินซี
เกี่ยวไม่เป็นนี่หาแล้ว
อินซีระยอง
นะใครเกี่ยวเป็นมาเกี่ยวให้หน่อย
ไอ้เจ้าเก็บไปนะ
มา
เข้าปากเลยว่ะ
ปากตัวใหญ่ โตอยู่โตอยู่โตอยู่โตเลยแหละ
ทีเดียวมือไหนกล้องเอามาถ่ายให้นะ
เราวนกันเราวนกัน โอ้ย ย้าย
เดี๋ยวเกี่ยวอย่าง
หมดปาก
อุ้ย ไหนหกไหนห้า
ไปห้าไปห้า
มาแล้วครับนี่ ไต่เก้าไต่เก้าไต่เก้าอะไรนะ ไต่ที่อะไรช่างเก้านะครับ
ช่างเก้า
Facebook ช่างเก้า
รู้จะเรียกช่างหรือเรียกไต่ไหมงงไปหมดแล้ว
นี่
รับล้างรอบ
อินซีนะครับกับเหยื่อ สับทรงสปีดนะสีฟ้าท้องขาว อันนี้กินเต็มๆเลยนะกินตัวเบ็ดบนด้วย
รู้เรื่อง
นี่ครับโอ้โห สวยๆเลยหันหัวให้กันหันหัวหน่อยครับ
เป็นหัวให้หน่อยนะ
ดูหัวหน่อย เอาหัวมาเนี่ยเอาหัวสวยๆเลย สมบูรณ์มากครับตัวนี้ตัวเมียนะ
ตัวเมียนะตัวเมีย
ตัวเมีย
ยังไงอ้าวเห็นไหมโอ้ยรอดรอด
เฮ้ยเฮ้ย มาว่ะ
รอดแล้วรอดแล้ว ลืมๆหน่อยลืมๆหน่อย แน่บอกแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
มาแล้วครับทุกคน
เอ้าไม่กัดกัดเฮ้ยโดนของน้าปะวะ โอ้ผมโดนน้าดิใช่ปะ โดนเลยเดี๋ยวผมปล่อยให้ เออใช่ใช่ใช่
มาแล้วครับ
เยอะมาเยอะ
ระยองหวานเจี๊ยบ
อยู่ไหนอะ
มาแล้วรถตาย นี่ครับกับคัน Bone
เอาไปแล้ว
Ocean Thug-Light Jig นะครับ
เกิดได้เยอะด้วย
จานอุ้ยมาแล้วนะ
นุ่มๆนุ่มๆอย่าเข้าเครื่องก็พอ มาแล้วไปอยู่นี่ข้างล่าง
ระวังนี่ยังท้องอยู่
เอาแล้วสายผมหลุดแล้วเหรอ
เจ็บแน่
โจโจ้สีอะไรโจ
อี
หาสีกันแล้ว
สีใส
เริ่มมีการหาสีเกิดขึ้นแล้ว
โต
ไป
ข้ามไปเลย
มาฝั่ง
เอาสายผมไปด้วยจริงๆเนี่ย
แล้วมันก็จะกลับมาอีกแล้ว
มาแล้วครับข่าวมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
รอเกี่ยวอยู่
นี่
นะตอนเดินมานี่เดินมานี่นั่นแหละเอาสายผมเข้าไปด้วย เอ้ารู้เรื่อง
โอ้โหสุดยอด
สายสวยสายสวย
มาแล้วครับทุกคนนี่กับคัน Bone Ocean Thug มาแล้วครับ นี่ครับ Bone Ocean Thug
กี่โมงแล้วไปกี่โมงแล้ว
Light Jigging
8 โมงประมาณ8:30 9 โมง
PE 08-2 นะครับ เวทนี้ทั่วไทย ไปไกลทั่วโลก นี่ครับ อินทรีตัวนี้ไซส์ประมาณสัก
ไปเข้าจะไปใช่ไหมเนี่ยไป
โอ้3 โลกว่า3 โลครึ่ง เต็มปากเต็มคำ ดูฟันเขานะครับ กับเบ็ด 2 โอนะตัวนี้ผมใช้เป็น3 ทาง
แล้วมีปลานี่ไปเยอะเยอะ
เหยื่อ60 กรัม
เรา หน้านอนปลาจานมากเลยแบบ
เต็มปากเต็มคำ นี่ครับทุกคนอินทรี ดูสวยๆเลยครับประมาณสัก3 โลครึ่ง กับคันโบนนะครับรอก ATC 3,000 สวยๆครับกับไตนี่พี่ไตผมไต9
รอดแล้วครับสายรอดวันนี้ ปกติลูกค้ามาไกลกว่านี้
ยังไงก็ ฝากมา ร่วมสนุกกับไตได้นะที่ระยองค่าเรือไม่แพงนะครับ 18,000
เยอะไปนะเอาเยอะ
โอ้เยอะไปใช่ไหม นี่ครับฝนหนีฝนกันแล้วครับ ดูฝนล้อ
เชิญก่อน
ฝนได้ล้อมเราไว้หมดแล้ว นี่ครับทุกคนจากนักตกปลาสู่ผู้ประสบภัยดูพี่ไตผมเนี่ย โคตรอึด นี่ สภาพแต่ละคนแบบ เนี่ยอย่างที่เขาบอกนะพี่ไต
นะ
ทะเลที่ราบเรียบไม่เคยสร้างกาลาสีเรือที่แข็งแกร่ง
อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ไปก่อน
โล่งแล้วโล่งแล้วน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โดน
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เขาเรียกหลุดดอบ
ไม่รู้ มันกระตุกกระตุกอย่างวะไอ้สากปะเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับทุกคน
รู้ตัวไปแล้ว
มาแล้ว โอ้ตัวนิดเดียวเอง ไอ้ตัว ตัวที่สองมาแล้วครับ
เล่นก่อนนะ
มาแล้วครับมือสับเป็นจันโจ
ได้ไหม
มาทางนี้หน่อย
มา เลย
ไม่ถึงว่ะ
น้าลงมาต่ำๆเดี๋ยวเลือดยาก ให้มันวิ่งก่อนให้มันวิ่งก่อนมา เดี๋ยวเรือขาดนี่มานี่มานี่จะของมานี่
เอา
เอื้อ ผมได้เลยครับ ลูกไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายตัวมันไม่ใหญ่มาก
กูลงก่อน
มาแล้วครับตัวที่สองของผม
ไม่กัดกู
ไม่ใช่ไอ้เกาลูกหมูเนี่ย
เดี๋ยวจะโดน
มาเว้ย
ใส่ก็ไอ้เก่งหมดแล้ว
เกาลูกหมู
ใช่ไหม
เกาลูกหมูหรือลูกหมาก็ไม่รู้นะ
มาแล้วครับพี่ไต่ผมนี่ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรนะ
ว่าจะลูกเอียง
เยอะมา3 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
เนี่ยถ้าวิ่งเงี้ยใช่แล้วออกมาแล้วใช่ไหม
เก่าออกแล้วออกแล้วเมื่อกี้แม่งเอาหินเกือบจะดึงขาดอยู่แล้วเมื่อกี้
อุ้ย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 
เฮ้ยน้าตัดเลยนะตัดช็อตเมื่อกี้เลย ตัดนัดกันก่อนนะตัดทิ้งเลยนะตัดทิ้งเลยนะ
ดันโป๊ก
ไอ้ช็อตเมื่อกี้
ดันโป๊กเลย
มาแล้วนะครับนี่มาแล้วพี่จาดพี่จาด
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้จิวจะ
ไม่ใช่แล้วเป็นปลาเก๋าขวางตัว ไซส์2 โลนี่ขวางตัวทำไงวะเนี่ย แต่ไม่ใช่
เฮ้ย
ทีแรกคิดว่าไอ้ช่อน
เปลี่ยนเป็นกุดได้ไหม
มาแล้วเว้ย
แม่งดึงเข้า
เออไม่เข้าหินนะ
กองเลย
ทีแรกจะผมจะงัดทิ้งอยู่แล้ว
ใหญ่แน่ตัวเนี้ย
ลูกหมูไป
ไอ้ไร้กอหลายตัวปุ๊บวะ การหางกันอะ
อาการนี้ไม่น่าใช่
ผมว่าต้องมี5
5 ขีด
โล
อ๋อ
ห้าเลยเหรอ
โอ้ไม่ใช่ช่อนแน่นอน
ไม่ใช่ช่อนอะ
เก๋า
ไม่ใช่ช่อนแล้ว
ไอ้ช่อนไป ช่อนไปตื้อแล้ว
ช่อนต้องไปแล้ว
ถ้าชอบมันรู้ตัวมันไปแล้ว
อันนี้หมุนมากับน้ำเลยเนี่ยวิววิววิว
เก๋า
ไปเก่าไปเก่าไม่จะไปกัน
ยังไงก็เก๋า
มันขาวนะจะขอมา จะขอ
มาแล้วครับขาวมาแล้ว
อะไรวะ เฮ้ย ขาวแบบ
ผมเกี่ยวเหรอ
รอปักเป่ามาแล้ว ไอ้โฉมปะวะ เหมือนไอ้โฉมเลยวะ
เฮ้ยมันสีแปลก
ไอ้ช่อน
ช่อน
นะจะเกี่ยว
ช่อนนะครับช่อนทะเลไม่ใช่เก๋าลูกหมู
เฮ้ย ขาว
อุ้ยเก๋าใหญ่ว่ะ
นะเดี๋ยวครับ
โอ้
โอ้
โห
โอ้โห
โอ้ยนิดเดียวเอง
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้ยปลาผมด้วย
สุดยอด
รู้เรื่องรอใหญ่จัด
รู้เรื่องเลย
รอ
รอจัด
มาแล้วอาการเป็นนี้
ตัวนี้
gripper อยู่ไหนนะ
ผมขอถ่ายรูปได้ปะ
gripper อยู่ไหนนู่น
นั่
ขอถ่ายด้วยดิมันจะซ้ำกันปะวะ
น โอ้โห
รู้เรื่องเลย
เราลูก
กี่โลเนี่ยนะ
ไงก็ถึงเนี่ย 5-6 โลอ่ะ
10
10
ใหญ่จริงตัวเนี้ย
เกือบไม่ถึง10 อ่ะเกือบ
ถือว่าตัดต่อให้ลง
นี่มีกิโลอยู่ ลองดิ
อุ้ย จริง
ลูกหมู
มีโทฟี่
โคตรใหญ่
โจ
12
โอ้ย
12 โล
เอ้ยเราหัก
นี่เหยื่อ60 กรัมสาย
เอ้ยโจถ่ายไปถือนี่มันกูดูเด็กกิโล
PE1
มีลูกหมู
เพราะว่า
โอ
ไม่ถึง
้นี่ครับ
ไม่ถึง10หรอก
6 โล
ใหญ่มาก
ใหญ่
ลาแต่ลูกไปไหนเอ้ย ใหญ่จริงใหญ่ถ่ายแล้ว
นี่ครับโอ้โหดูพี่ไตผม
โอ้ตัวนี้ยังใหญ่
เนี่ย ตัวนี้6 โลครับ gripper เนี่ย6 โล 6 โล6 โลเลยอ่ะ12 ปอนด์
ผลงาน
ใหญ่ๆเลย
ใสครับ
ดูเรื่องมาแทงคอ
นี่ครับไต่จะคิเมชิเมะ
เอาเลยครับเอาเลย นึกว่าตีประสาทใช้ฝั่งอะ
เอาไล่เอาแล้วผมตีไกลให้แล้ว
สายจมหมดไปประมาณ150แคสรวมสายจมมาหมดไป150แล้วอ่ะ
เกือบไม่เหลือให้ปลาวิ่งแล้วอะ
โอ้ปลาไม่วิ่งหรอก
ไปเรียบร้อย ต้องแค่อย่างเดียวเท่านั้น เอาแล้ว ปลาดอหรือเปล่า
ดอแน่เลยฮะ
ดอดิ้นดีกันนะ
ดอครึ่งโลมาแล้วครับตัวสุดท้ายของผม ลาดเลยตรงนี้
ตามผมเนี่ย
ไอดอ
ยิ้มหน่อย
เราก็เดินทางมาถึงแล้ว ระยะทางวันนี้กี่กิโลครับพี่ไต
มันจะมี200กว่า300
โอ้นี่จะเดินทางมา200กิโล
น้ำมันกี่ลิตรได
หมดไปน่าจะ150บวก
150เลยเหรอ
ก็6 6 2 6 2ที่โอ้ย เห็นนะ6แล้วเดี๋ยวมันแฟบแล้วอวดไม่ได้
นี่จากเกล ตรงนี้เลย
ใหญ่ด้วย เฮ้ยของผมใหญ่กว่านี้ป่ะนี่คุย ต้องรู้กันบ้าง แต่วันนี้ไม่มีใครแห้วนะ
แม่เราไปรอที่รถด้วยเราคุยแล้วเขาไม่ได้
วันนี้ไม่มีใครแห้วนะ
ไอ้นั่นไงปลาอะไรปลาดอ
ปลาดอ
แข่งปลาดอปะล่ะ
ไม่ได้สักตัวเลยตัดเหี้ยไอ้จูน่าจะชนะได้ปะดอยไอ้เหี้ย
ปวดทิ้งอ่ะ
รับผิดชอบด้วยครับปลาดอ
ปลากระดอง
ไล่เลือดทุกตัวนี่ตัวนี้ ที่เยอะนานๆเหมือน10 โลอ่ะ
ใหญ่อยู่นะ
เลย
ถือว่า
เท่านี้เลย
เดี๋ยวผมเปิดน้ำกินก่อน
จบครับทุกคนจบทริปแล้วนี้ผม3คนกลับบ้านแล้ว ไม่ไหว
ไม่ไหว
โคตรเหนื่อย ปลาอินทรีทริปปลาอินทรีได้ปลาอินทรี7ตัว ลมไม่แรงนะอย่างที่คิดนะแต่แบบ ยากอะจิกยังไงก็ไม่ กัดเลยอะ มันเหมือนมันไม่อยู่ไม่รวมฝูงมั้งหรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะตอบไม่ถูกไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ไป พอได้กิน บ๊ายบาย